กำลังสวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะพี่ช่วย
สวัสดีค่ะ
กินข้าวอิ่มแล้วเฮาก็สิมาไลฟ์สดเด้อค่ะบัดนี้เฮ็ดอีหยังคะแม่ครัวเฮ็ดอีหยัง
ไอ้แกงซับปะปาตา จังมาใจอีหยังแน่ดอกอ่า
อันนี้อยู่ครัวอยู่ครัวบ้านพี่ประหยัดนะคะปลากับบ่ได้แดงเลยกินข้าวกันเลยบ่ได้ทาลิปอีกนะคะ
อันที่อันที่บักเอือบักบักเอือสุกยังบักเอือสุกยัง
อ่ะเดี๋ยว อันบ่มีไฟ บ่มีไฟบ่บ่มีไฟบ่เดี๋ยวสิกลับมื้อนี้เฮ็ดแกงมื้ออื้อนะคะพี่ช่วยเฮ็ดแกงอีหยังล่ะพี่ช่วยเดี๋ยว
แกงบักอือใส่กุ้งใส่ว่าสิแกงเลี้ยงอ่ะล่ะ
ค่ะ อันนี้ โอ้แกงบักอึใส่โอ้อร่อยนะคะกินออกมานะคะกินออกมานี่ก็มีทั้งชานพเก้า
ก็ไปใกล้ๆเขามันจะได้เปียน่ะนะ เออ
อันนี้แกงบักอึนาตานี่ต้นบักอึนี่นาแซ่บมากเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะต้นบักอึนี่คักขนาดนะคะต้นบักอึเรานี่นะคะอ่ามีอย่างแน่ละบัดนี้
อ่า
อ่านี่
มีกุ้ง
อ่ามีกุ้งพะนะ
แล้วก็มีมีบักอือแล้วก็มีเอ
อ่า
ใบนางรัก
อ่า
บ้านคอยเอิ้นผักอีตู
ที่แรกว่าสิเฮ็ดอีหยังกับพี่ช่วยแกงเลี่ยงบ่ค่ะ
แกงเลี้ยงมันบ่มีกระชาย
ก็เลยได้กลายเป็นแกงบักอึนะคะแกงบักอึโอ้ยหน้าตาหอมฟุ้งเลยค่ะผักอีตูใส่ไปคุณพี่ผักอีตูเฮา
ใส่หมดแล้วจ้าใส่หมดแล้ว
โอ้ยอร่อยมากนะคะกินเขาแล้วก็สินะคะ
เตรียมบักอือดูสุกยังบักอือสิบักอือดูสุกยัง
มันแต่ท่านได้เปื่อยไปไหนเลยคุณพี่เปื่อยมันมันบ่
เออ บ่ปิดใหญ่กะว่าต้องไปอุ่นอีกอะนะ
เดี๋ยว เออแมนแมน
เดี๋ยวมันสิเละ
แมนแกงแกงเขาเอิ้นแกงหยังดีล่ะคะพี่อ้วพี่พี่ช่วยแกงเลียงกับบ่แมนนะคะพี่ชมเนาะ
แกงอ่อม
แกงแกงอ่อมอะค่ะแกงอ่อมเนาะ
อืมเอาอ่อม
ถ้าในซิมได้บ่ได้ล่ะค่ะมันห่อนเนาะค่ะมันห่อนเนาะแกงอ่อมนะคะพี่ติ๋วมาได้ค่ะพี่ติ๋ว
ปิดได้ยัง <laughs> ปิดได้ยัง
<laughs> ยัง
อ่า
อ้าวโชว์ก่อนโชว์ก่อนเพิ่งไป
กำลังเดือดปุ๊บปุ๊บ
บักอื้อ บักอื้อมันเหรอ
เหรอ
อืมแซ่บกันพี่น้องเอามาฝากด้วยค่ะพี่น้องเด้อใครท่านไหนกินข้าวเที่ยงมาเด้อค่ะคุณพี่ติ๋วสวัสดีค่ะแกงบักอึ อ่าโบกมือทักทายพี่ติ๋วก่อนนะคะแกงบักอือแกงบักอือนะคะมาจาก
แกงอ่อมแกงอ่อมว่าจะแกงเลียงไม่มีกระชายเลยมันมันเลยไม่มีแกไม่ไม่มัน
แกง เอ
ขาดกระชาย
อนะคะว่าสีแกงเลี่ยงนะคะพี่น้องนะคะกับกล่องนะคะสวัสดีแม่ครัวสวัสดีแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ครัวคนสวย
<laughs>
เอ้าเสียงว่าแต่ไหนเสียงไม่ไปยัง
ปิดได้ยัง
ยังไม่ปิดก็โชว์ก่อนนะคะโชว์ไว้ก่อนนะคะอันนี้อันนี้มาแกงอยู่บ้านคุณพี่ประหยัดนะคะคุณพี่ประหยัดรับชมอยู่อยู่หน้าโบนซิมานะคะของครัวนะคะ
ค่อยหิวน้ำเราก็จะไปกินน้ำไม่ค่อยหิวน้ำ
เอาแม่ครัวแม่ครัวอันใส่ยังแน่เอาโฆษณาไปก่อนเป่าเป่าเป่าแกงเลี่ยงให้เพิ่นฟังแน่เหมือนนี้เฮา
กระหอมแดงกะปิพริก
อ่าเดี๋ยวสิกลับนะคะอ่า
ถ้าอยากให้น้ำข้นก็
อ่
ไอ้ตำ
ใส่อย่างใส่ใส่ปลาแดกน้ำบอนี่บ้านเฮาเขาเอิ้นนี่อย่างไรที่จริงแกง
ไม่ไม่ ก็ แกงเลียงก็ใส่แต่กะปิค่ะ ข้าวอ่อมก็ใส่แต่ปลาร้าค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ใส่อย่างไรกะปิ
กะปิหอมแดงแล้วก็
แซ่บของเราได้พี่น้องนะแซ่บ
แล้วก็ พริก
อืมพริกน้ำ
อ่าแล้วก็ถ้ามีกระชายเนี่ยใส่กระชายแกงเลียงค่ะ
อืม
นี่ไม่มีกระชายก็เลยจะ มันก็แกงเลียงขาดกระชายนะคะ
อืมค่ะมันแกงเลียงขายก็ใส่รสชาติแซ่บนัวเลยค่ะใส่ใส่ชุดรสบ่ได้ใส่รสผงนัวบ่
ใส่รสดีค่ะ
ใส่รสดีแซ่บของเราเด้อพี่น้องเนี่ยค่ะมีผักอีตู
ใส่รสดีใส่เกลือ
ใส่เกลือมีบางอื้อจากสวนสูเอามาเองบางอื้อกับมั่นค่ะมั่นค่ะมั่นมั่นแซ่บ
มันมันดูปะเออเนี่ยขันแก่ก็นี่สิมันดูนะ
เออ ใส่แกงก็นี่มันเป็นตาแซ่บเนาะน้องแซ่บค่ะซิม
ขนาด
พี่ติ๋วแซ่บแซ่บค่ะกินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วแต่ว่าก็กินได้อีกค่ะหนูน่ะกินได้เรื่อยๆค่ะกินได้เรื่อยๆแซ่บของเราผักเอ่อกับผักอีตู้กับมาแตะสวนว่าสิมาแกงกินเที่ยงแต่ว่ามาสายก็เลยได้แกงเอาไปกินแลงแล้วมันก็สิห่อให้ไปกินแลงแกงแล้วก็สิห่อแบ่งกัน บ่มีกุ้งกับอันเนื้อย่างตอนเที่ยงมันเหลือเหรอค่ะใส่ลงไปเนาะแล้วก็ดัดแปลงค่ะป๊าดผักอีตู้พี่น้องพูดนะผักอีตู้ไปเก็บมาก เอ่อกระป๋องหนึ่งบอกแล้วใส่บัดเลยว่ะ <laughs> คักขนาด
แกงเลียงก็ต้องพระอีตู่เยอะๆนะจ๊ะ
จ้าโอ้ยพูดน่ะแซ่บ
ถ้า ไม่ใช่แกงหน่อไม้ไม่ใช่แกงอ่อไอ้แกงอ่อมก็ใส่เยอะ
เอ่อกินกับข้าวฮ้อนๆนี่เนาะคักขนาดเลยบ้านเฮา
ๆอ่า
บ้านเฮาหากินง่ายอยู่แล้วเยอรมันนี่ มันเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้กินแล้วค่ะพี่น้องเนาะได้กินแต่บวดเออได้กินแต่บวดนั่นนี่ก็รสชาติอร่อยนะคะแกงเลียงนะคะแกงเลียงคุณพี่ช่วย
ขาดขาด
เออเปิดไว้
ขาดกระชาย
อืมเอาแกงเลียงเขาต้องใส่กับชายนำบ่
ใส่กระชาย
อ่าสวัสดีผู้ส้มมาใหม่นะคะเอ่อเว้าไทยแน่เว้าลาวแน่ไปนะคะอ่านี่ก็เป็นแกงเลียงห้าดาวคุณพี่ช่วยนะคะไลฟ์นี้ชื่อว่าแกงเลียงห้าดาวคุณพี่ช่วยนะคะแกงเลียงห้าดาวนะคะอยู่เยอรมันนะคะหากินบ่ได้นะคะเนาะว่าฝีมือนี่เล่าเป็นแม่ครัวที่อยู่ในระดับห้าดาวมาจากเมืองไทยนะคะหากินยากค่ะเพราะว่านะคะเพราะว่าเขาต้องมาให้เรา
แกงเลียงขาดกระชาย ก็เคย
อืม
ทำครัวไอ้โรงแรมนะคะ
อืมเห็นบอระดับนี่เราเฮ็ดอย่างนี้เป็นเบิดทุกอย่างอืมรสชาติแซ่บ
ปิดได้ยัง
<laughs> ปิดได้เลยค่ะปิดได้เลยนะคะปิดได้เลยนะคะโอ้อากาศก็ดีนะคะเขาออกมาจากครัวนะคะเขาออกมาจากครัวแล้วนะคะอืมพี่น้องนะคะแซ่บฮะแซ่บบ่แซ่บฮ้อนเนี่ยบ่ละฮ้อนนะคะ
เฮ้ยเห็นบ่ บักเอือเพิ่นน่ะบักอือบ่สุก
มื้อนี้ก็ พามาแกงเลี่ยงนะคะพามาแกงเลี่ยงไปแล้วนะคะแกงเลี่ยง
เพิ่นย่านบักอือบ่สุก
เออสุกพอดีสุกพอดี
อือ สุกแต่แซ่บ
สุกพอดีแซ่บนะคะสุกพอดีเฮากินอีหยังกันต่อบัดนี้อ่าเดี๋ยวสิพามาชมนะคะเครื่องดื่มนะคะเครื่องดื่มก็เครื่องดื่มอ่าสิ้นสุดทางเลื่อนนะคะอ่า
อืม มันเป็นบ้า มันเป็นว่าไปไหล
อ่า <laughs> เครื่องดื่มมีอย่างแน่ล่ะค่ะอันนี้เครื่องดื่มน้ำย่อยบ้านพี่ประหยัดนะคะเครื่องดื่มอยู่ในตู้โชว์ข่อยกับมูจักซื้อเลยพี่น้องอีอย่างแน่ล่ะในพี่ประหยัด
เป็นว่าอะไร
มาโฆษณาเนี่ยเพื่อเช่าเป็นเป็นเอ่อ มามาบอกให้ฟังเนี่ยมันมันคืออย่าง
บ่ฮู้จักคือกัน
<laughs>
<laughs> กินเป็นอย่างเดียว
อันนี้มันน่าจะเป็นเหล่านะคะท่านผู้ชมนะคะ
เราเบิดจ้ะ
เราเวิร์ด
เหล่าบอเหล่านะคะอันนี้เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอ่าเวลากินข้าวเสร็จเราก็สิมีน้ำย่อยบ่ อันนี้คือแนวย่อยน้ำย่อย
เนี่ยย่อย
แนวย่อยน้ำย่อย
ไอ้บ่แม่น
แนวย่อยน้ำย่อยแนวย่อยน้ำย่อยคือให้ให้ไปเฮงนะ
ไม้ไอ ไอ พอกินกินข้าวเสร็จแล้วเพิ่นก็สิมีแบบว่าให้อาหารมันย่อยง่ายแม่นบ่
อ่า
เพิ่นก็สิเป็นเอ่อ
เอาว่าเอาว่า
วิสกี้บ่ค่ะวิสกี้ทั้งหลายแหละข่อยก็บ่ค่อยบ่บ่สันทัดค่ะบ่สันทัด
ดื่มจินโทนิกบ่
มี มียักษ์อย่างแน่ล่ะค่ะมีข้างล่างนี่ก็มีปลาที่โทษอีหยังแน่ล่ะพี่ประหยัดเนี่ย
เอาบ่ จินโทนิก จินโทนิกข้างล่าง
คืออีหยังล่ะ
บ่จักจินโทนิกบ่
บูจักกินโทนิก
แล้วหนูบ่กินเหล้าหนูสิไปหู
เราจิน
กิน
แต่เนาะ
โทนิกนะ
เหล้าดินโทนิก
เหล้าอีหยังเนี่ยเหล้าอีหยังเนี่ยหรือขาวๆนี่คือเหล้าอีหยังเนี่ยพี่ประหยัด
บ่กล้าบ่ลือยิน
น้องบ่สันทัดยังว่าน้องบ่สันทัด
บ่บ่บ่แน่ใจให้เปิดเถอะ
น้องบ่สันทัดนะคะ อันนี้มันรสชาติแบบใดล่ะเนี่ย
ถามข้อเราในเรื่อง
ยินเบิดข้างล่างนี่ยินเบิด
ยินคืออีหยังอ่ะ
จินโทนิก
กินโทนิกก็คือเราเขาทำมาจากการ
อร่อยมากเลยเนี่ยพี่ชอบไอเนี่ยชอบมากเลย
ซื้อมัน
เอามันคือมันเป็นรสชาติแบบใดล่ะมันเป็น
เดี๋ยวจะให้ให้กิน
บ่อ๋อมันเป็นแบบว่าไอ้หวานๆเหรอ
เดี๋ยวให้ให้กินเดี๋ยวนี่
อืม
เดี๋ยวจะทำให้กิน
ขับรถสิไปกินจังไดคุณพี่กันเลย
ให้ชิมนิดนึงให้ชิมนิดนึง
ขับรถขับรถ
ให้ชิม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 
เขาให้เก็บคำหนึ่ง
หายซิมพนเพิ่นว่าเพิ่นหายซิมนะคะเพิ่นหายซิม
ให้ชิมเดี๋ยว เฮ็ดก่อนเดี๋ยวจะให้ชิม เฮ็ดก่อนเดี๋ยว
แต่ยังว่าก็จะให้เก็บแค่คำเดียว
เป็นจังไดล่ะอันบักม่วงดองข่อยอ่ะพี่ช่วยไปเฮ็ดพริกเกลือมากินทำไม เฮ็ดครั้งแรกในชีวิตนะคะมะม่วงดองนะคะมะม่วงดองนะคะท่านผู้ชม
บักแอปเปิ้ลดอง
เออบักแอปเปิลดองนะคะหน้าตา <laughs> มื้อนี้ก็ฟ้าวหลายพี่น้องเริ่มเขียนคิวมานะคะตอนนี้ก็คือหนาหนาเกือบสดนะคิวกับบ่มีปากก็หายไป <laughs> หมดซืนโฮนแซวตอนแรกๆสวัสดีค่ะใครที่กำลังชมอยู่สวัสดีผู้ชมนะคะที่เข้ามาชมนะคะแกงแกง
ก็ ก็โอเค
แกงอ่อมเมื่อกี้เขากับเว่าถึงแกงอ่อมกันไปนะคะแกงอ่อมแกงอ่อมมาพี่ช่วยแซ่บด้วยล่ะพี่ช่วย
อืม
แกงอ่อมเนาะแกงอ่อมกันนะแกงอ่อมพี่ช่วยห้าร้อยล้าน
กัน
user ที่
แกงแกงเลียงมันขาดกระชาย
แกง แกงอะไรนะคะ
แกงเลี่ยงแกงเลี่ยง
อ่าแกงเลียงนะคะพี่อันนี้พี่ช่วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ช่วย
แต่ไม่มีกระชาย สวัสดีค่ะแอปเปิลดองค่ะ
แอปเปิลดองพ่อกินได้บ่ค่ะพ่อกินได้บ่
โอเค
อ๋อ
พอกินได้
เอาใครแน่แต่เราบอกว่าพ่อกินได้
พอดี อื ตำน้ำเอตำน้ำพริกเอเกลือมา
นะคะ เฮ็ดพริกเกลือเฮ็ดพริกเกลือกินนะคะเฮ็ดพริกเกลือกินนะคะ
พอดี อืม
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวสิไปพาไปส้มอีกอย่างอีกล่ะพาพาไปส้มข้างข้างนอกกับพาไปส้มหมดแล้วนะคะชมเฮากับมาชมบ้าน บ้านคุณพี่ประหยัดเท่านี่แหละ อากาศก็เป็นครึ้มๆนะคะที่เยอรมันมากินไลฟ์กินข้าวเสร็จวันนี้มาส่งชาสมุนไพรนพเก้าอืม
ไป
อืม
ตุ๊
จ้ะ
ถ้าสิห่อน่ะเอาห่อมาตั้งข้างนอกจะสิตักใส่ถุงได้มันให้มันเห็น
อือฮึ อันนี้เป็นสวนหย่อมนะคะสวนหย่อม
เดี๋ยวสิลัดเข้ามาก็จม
เสีย สวนหย่อมของคุณพี่ประหยัดนะคะวิวบรรยากาศดีนะคะบรรยากาศอากาศไม่ถือว่าร้อนและเย็นเกินไปวิวดีมากเลยท่านผู้ชมนะอยากให้ชมสวน นะคะสวนสวยสวยสวย นะคะบ้านเมืองของเยอรมันนะคะ เยอรมนี โอเค แค่นี้ก่อนนะคะแกงอ่อมก็พามาเที่ยวระเบียงหน้าบ้านแกงอ่อมนะคะนะคะจากลากันไปแล้วสวัสดีค่ะนะคะ บ๊ายบาย